โอ้เลนไม่สะอาดเช็ดหน่อยเปิดเปิดเปิด สวัสดีครับวันนี้ ก็มีภารกิจทำ เอ็กซ์ วัน อาร์ ไม่ใช่ อันนี้อันนั้นคือซ่อมเสร็จแล้ว รอบอกเจ้าของครับว่า จะทำอะไรต่อจะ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 สั่งซ่อมอะไรต่อไหมมันมีอะไรบางตัวที่ต้องเปลี่ยนอ่ามาเข้าเรื่อง ข้างหลังเราก็คือ เค แอล เอ็กซ์ โอ้รถแรงเยอะทางวะสุพรรณ KLX สองห้าศูนย์นะครับแล้วเจ้าของเจ้าของเขาเพิ่งซื้อมา เจ้าของเขาเพิ่งซื้อมาแล้วก็ต้องการฝัด อ่าเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ฟลัชชิ่งเครื่องยนต์ เราก็ ธรรมดาเราจะใช้เป็นตัวฟลัชชิ่งที่เติมลงไปในในรถนะฮะแล้วก็ถ่ายออก แต่วันนี้เราก็นำเสนอตัวนี้ไปเป็น ทุกทีที่ใช้มันจะเป็นฟลัชชิ่งตัวนี้นะฮะเป็นเป็นที่ผสมไปในน้ำมันเครื่องแล้วเราก็ถ่ายออกคือฟรีเครื่องแล้วก็ถ่ายออกแต่วันนี้ เจ้าของเขาอยากให้เราทำคอนเทนต์ตัวนี้ว่าน้ำมันเครื่องแบบแบบฟลัชชิ่งที่แบบว่า เทเข้าไปเลยไปแทนน้ำมันเครื่อง แล้วถ่ายออกมา จะอยากจะให้ให้เห็นว่ามัน มันสกปรกขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าเรามาลองดูเพราะว่าคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่รู้ประวัติเจ้าของเก่าเขาดูแลยังไงนะแต่ เห็นว่าดูแลดีอยู่แหละแต่เราก็ลองทำดู อันนี้นะเราก็มาดูน้ำมันเครื่องนะครับดำอยู่นะอยู่นี่นี่ เห็นไหมครับอ่าดำนะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา ช่างอินดี้ตีเปล่าด้วย ยาวไป จำนะครับ เจ้าของบอกเพิ่งเปลี่ยนมานะเข้าศูนย์เพิ่งให้ศูนย์เช็คมานะ ดำปื้อเลย แต่ก็จะบอกเป็นความรู้นะครับว่าน้ำมันเครื่องที่ดี ใส่เข้าไปแล้วฟรีเครื่องแล้วมันต้องดำเพราะว่ามันจะต้องมีสารที่เข้าไปชะล้างสิ่งสกปรกในเครื่อง ถ้าน้ำมันเครื่อง ใส่เข้าไปเครื่องแล้วฟรีเครื่องออกมา แล้วมันไม่ดำเนี่ย มันน่าจะมีปัญหา อันนี้น่าจะมีปัญหาเพราะผมเคยเจอรุ่นน้องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาวิ่งมาแล้วห้าร้อยโลแล้วบอกเครื่องมันไม่ค่อยลื่นอ่ะอยากมาเปลี่ยนใหม่ผมก็ ถ่ายน้ำมันให้พอเปลี่ยนถ่าย เปิดอ่างน้ำมันเครื่องเขาวิ่งมาแล้วห้าร้อยโลนะผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกมาปุ๊บ น้ำมันเครื่องใสเลย แล้วก็บอกเฮ้ยวิ่งห้าร้อยโลแล้วเหรอแล้วบอกว่าห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าด้วยแล้วก็มันยัง มันไม่ค่อยลื่นอ่ะมันเหมือนว่ามันไม่เหมือนของเก่าที่เคยเปลี่ยนไงกับผม เขาไม่รู้เขาไปเปลี่ยนที่ไหนมานะแล้วพอเปลี่ยนของใหม่ไปบอกโอเคลื่นดี อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ตรงไม่ใช่ นักวิเคราะห์วิจารณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ลองไปศึกษากันดูอันนี้คือผมศึกษากับตัวเอง อุ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเสื้อลงเดี๋ยวดูไม่สบายเดี๋ยวเราก็ตัวนี้นะครับเป็นกรองน้ำมันเครื่องเราก็จะเปลี่ยนเราจะเอาออกเลยตอนฝัดนะฮะ ถ้าไม่งั้นเจ้าของเขาบอกเขา safe ถ้าไม่งั้นตอนแรกเราต้องใส่น้ำกรองน้ำมันเครื่องใหม่ไปด้วย อันนี้เจ้าของเขาบอก เอาแค่ฝัดอย่างเดียวเราเดี๋ยวจะเอากรองน้ำมันเครื่องออก จะได้รู้ว่าเออมันใสขนาดไหนไม่ใช่เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนไปปุ๊บมันจะต้องไปดันของเก่าในกรองน้ำมันเครื่องมาแล้วตัวน้ำมันเครื่องที่ฝัดมันก็จะ ดำไปด้วยก็จะกลายเป็นว่าไม่รู้อีกอ่าโอเคนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะบอกให้นะครับคือตรงนี้มันจะเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ที่เขาจากปั๊มน้ำมันก็จะปั่นขึ้นมา รถที่ไม่ค่อยไม่ได้ทำแป๊บข้างในเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะฉีดจาก จากเสาเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยไอ้ที่ต้องฝัดเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีคราบที่ไปตันแบบว่าคราบน้ำมันเก่าๆที่ไปตันใน ในแป๊บในท่อตรงนี้ครับที่เสาตัวเนี้ยนะบางรุ่นมันจะมันจะใช้ดันจากตรงนี้ขึ้นไป ไอ้คราบน้ำมันเครื่องเก่าอ่ะมันจะไปติดทำให้ อ่าน้ำมันอ่ะมันไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปข้างบนแต่โอกาสน้อยถ้าถามว่ามีไหมมันก็มีนะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอันนี้แล้วแต่นะครับแต่เนี่ยอย่างเป็นรถรุ่นอย่างเงี้ยเขาจะเดินเดินแป๊บอย่างนี้มาเลยเนี่ย แล้วก็ปั๊มเข้าไปโอกาสตันเนี่ยมันน้อยแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละ อ่ะคราวนี้เจ้าของเขาอยากเอาสบายใจก็เราก็ทำให้ครับ เราก็มาปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำยาฟลัชชิ่ง เข้าไปในรถ ตัวกรองเราก็กรองน้ำมันเครื่องเราถอดออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นกรองกระดาษนะมันก็จะถอดได้แต่ถ้าเป็นรถกรองรถที่เป็นกรองเหล็กนะก็คงจะต้องเปลี่ยนกรองถ้าจะให้เห็นผลคือต้องเปลี่ยนกรอง สองตัวคือตัวที่ทำการฝัด ตัวที่ทำการฝัดหนึ่งตัวแล้วก็ตัวที่จะเปลี่ยนใหม่หนึ่งตัวนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมทำรถก็ทำใจนะผมเป็นช่างอินดี้ ส่วนใหญ่ทำกับพวกกันนะฮะแล้วก็ราคาก็ค่อนข้าง แพงบอกเลยครับอย่ามาทำกับผมเถอะ ทำคนอื่นเถอะ มาเราก็จะให้เห็นว่า สีน้ำมันฟลัชชิ่งนะฮะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ฟลัชชิ่งนะครับ นั่นไง เช็ดกรวยก่อน โอ้ ตรงนี้มันก็มันเครื่องตัวนี้มันลิตรกว่าๆนะฮะ แล้วก็ขวดน้ำอารมณ์หนึ่งลิตรล้างแล้ว เติมให้เต็มที่ไปเลย ก็จะลิตรกว่าๆน่าจะพอดีแหละเพราะมัน หนึ่งจุดสอง ลิตรใช่ไหมอันนี้มันก็ลิตรหนึ่งแต่ว่าเราเติมเต็มที่ไปเลย นี่คือสีน้ำยา flushing นะครับเดี๋ยวเราเติมลงไปในเครื่องฟรีเครื่องสิบนาทีแล้วเรามาดูกันว่าน้ำมันที่ถ่ายออกจะเป็นยังไงนะฮะ เราก็จะเป็นอ่างอันนี้เราจะถ่ายออกนะฮะเป็นอ่างที่เราจะถ่ายออกผมก็จะเช็ดก่อนนะ อันนี้มันก็ มันก็จะมีคราบนิดหน่อย นะ สินไทยการช่าง ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ แล้วผมก็ไม่ได้ตังค์เหมือนเดิมอ่ะ นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเครื่องลงรถ ผมว่ามันโกงเราเปล่าวะ เราใช้ไปแค่ลิตรเดียว อ๋อไม่โกงไม่โกงมันก็สามมันสามลิตรถูกแล้วเราประสาทแดกเอง เพราะว่าหนึ่งลิตรมันต้องอยู่ข้างล่างโอเคไม่เกี่ยว นี่นะฮะอ่ะลืมไปผมจะบอกว่าน้ำมันที่ฝัดใช้เขาเป็นของปตทตัวนี้นะครับ เป็นฟลัชชิ่งปตทตัวนี้ อ่ารู้สึกจะอยู่ท้องตลาดอยู่ห้าร้อยกว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมซื้อมา ลังหนึ่งมันสี่ สี่แกลลอน โอเค โม้เยอะแล้วมา เปิดยากวางกล้องก่อน ก็อย่าอะไรกับผมมากนะครับอ่ะก็อย่าอะไรกับผมมากนะครับอันนี้เราก็จะเติมลงไปนะครับ สีก็จะใสๆหน่อย ประมาณลิตรหนึ่งนะจริงๆมันลิตรกว่าแหละ ลิตรสองมั้งครับผมจำไม่ผิดแต่วันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ไอ้นี่ แล้วก็เดินเบาอย่างเดียวนะฮะ เจ้าของเขาก็บอกให้เติมแค่ลิตรเดียวพอเขาจะประหยัด <laughs> ประหยัดมาทำกับผมได้ไงเนี่ย อ่าโอเค อาจจะงงหน่อยนะแต่เท่าที่ดูแล้วก็สะอาดอยู่นะในเครื่องอ่ะ จากซุ้มคลัตช์นี่เห็นเลยว่าไม่มีคราบ ดำๆแล้วผมเอากุญแจรถไปไว้ไหนวะอ๋ออยู่ในรถคันนี้มาแล้วกุญแจมาแล้ว อ่ะ ตอนนี้ดูเวลานะครับ โอ้บ่ายโมงพอดี ตรงปะวะ อ่ะเราก็จะฟรีเครื่อง ไว้สิบนาทีเราก็จะดูบ่ายโมงสิบนาทีนะ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ มีคนเขาก็จะได้มาว่าแนะนำมาว่าให้ใช้เป็นแบบผสม ในน้ำมันเครื่องดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวน้ำมันที่เป็น ฟลัชชิ่ง เนี่ยจริงๆอ่ะเกรดมันจะไม่ไม่ลื่นเท่ากับตัวน้ำมันเครื่องจริงๆแต่อันนี้ในแง่แง่มุมของผมนะก็คือว่าที่มัน มันทำให้ใสกว่าน้ำมันเครื่องที่ใช้งานจริงๆเพื่อว่ามันจะได้ให้ให้มันอ่ะ สามารถไหลไปในจุดต่างๆของเครื่องได้ คือมันแล้วแต่คุณที่คุณจะคิดเอาว่าจะใช้แบบไหนดีนะฮะบางคนสะดวกที่ ชอบฝัดแบบนี้เลยเพราะว่าอยากให้มันสะอาดเต็มร้อยบางคนก็ อยากแบบผสมไปในน้ำมันเครื่องเพราะคิดว่ามันจะดีกว่า มันก็แล้วแต่ครับผมว่ามันก็ดีทั้งสองอย่างอ่ะให้ให้ฝัดบ้างไม่จำเป็นต้องฝัดบ่อยสักสองหมื่นโล ขยันหน่อยก็หมื่นโลฝัดสักทีนึงกำลังสวย แต่ถ้าอย่างพวกผมที่ใช้น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนบ่อยนะของผมมา สามพันถึงสี่พันโลผมจะเปลี่ยนละผมก็ไม่ใช้ หกเจ็ดพัน เหมือนในสเปคเขา เราก็จะ อ่า ที่ที่ผมฝัดแล้วผมเห็นจริงๆก็คือว่าเวลาเราใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปถ้าเราไม่ฝัดเนี่ยปุ๊บมันจะต้องรอประมาณสัก พักหนึ่งสักร้อยสองร้อยโลแล้วเหมือนเครื่องถึงน้ำมันเครื่องตัวใหม่ถึงจะทำงานเต็มที่แต่ถ้าเราฝัดไปแล้วเนี่ย เราทำการฟลัชชิ่งไปแล้วเนี่ยทำการล้างภายในเครื่องไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราเติมน้ำมันเครื่องใหม่ๆแล้วเราขับออกไปเนี่ยเรารู้เลยว่าน้ำมันเครื่อง มันลื่นแบบมันทำงานน้ำมันเครื่องใหม่มันทำงานเต็มที่เลย อันนี้ให้ไปลองพิสูจน์ดูผมไม่มี กราฟไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรมาแสดงนะแต่คืออันนี้คือความรู้สึกจากคนที่ใช้รถนะที่ทำกับรถตัวเอง แล้วรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ก็เสนอแนะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ อันนี้คือ ผมทำทำแบบเอาตามความรู้สึกผมนะ ผมเป็นวิศวกะนะแล้วก็จบโทสถาปนิกนึกนึกเอาว่ามันใช้ได้กะกะเอาว่ามันพอนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราฟรีเครื่องไปสิบนาทีแล้วเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องออกกัน มาครับเราก็ โอเคสิบนาทีละ บ่ายโมงสิบนาที ดับเครื่องปึ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันดูครับอ่าถ่ายน้ำมันตัวฟลัชชิ่งกันดูว่า สีมันจะเป็นยังไงมา อืม นี่นะครับอ่างใสๆเลย อ่างอะไรล่ะแกลลอนชัด นี่ก็คือ ที่ใส่เข้าไปใสๆเมื่อกี้นะครับ เราก็ฝัดออกมา ไม่ได้มีคราบโอ้แต่ดำเหมือนกันเว้ยตอนแรกว่าไม่ค่อยดำ โอ้ใช้ได้ คือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมี อ่าเขาเรียกอะไรเขาจะมีการชะล้างคราบ คราบเขม่าในการเผาไหม้นะฮะมันก็จะมีออกมานี่ก็มีจะมีเศษอะไรพวกเนี้ย เป็นยิบยิบยิบไม่ใช่ชาร์ปนะฮะชาร์ปมันจะอีกอาการหนึ่งนะ อันนี้เห็นเลย แจ่มไป อันนี้ฟรีเครื่องสิบนาทีนะครับดำได้ใจเหมือนกัน ใสๆวัยรุ่นชอบ โอเคเดี๋ยวเราจะเทใส่ขวดให้ดูนะฮะ ว่าจากเมื่อกี้ที่ใสและตอนนี้ สีเป็นอย่างนี้ น่าจะพักนึงแหละกว่าน้ำมันจะหมด ฝนจะตก ไม่เกี่ยวอะไรกับการฟลัชชิ่งที่ผมจะบอกคือว่าผมเคยทดลองเอาน้ำมันเครื่อง ใหม่นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ฟรีเครื่องสิบนาทีเหมือนกันเหมือนน้ำยาฟลัชชิ่งเนี่ยแล้วก็ถ่ายออกมาก็ผลที่ได้มาก็คือว่ามันมันไม่ได้ดำ อ่ามันไม่ได้ดำอย่างนี้นะฮะมันมันก็ มันก็ดำกว่าเดิม เดิมดำกว่าน้ำมันเครื่องที่เราเติมเข้าไปนิดหน่อย อ่ะมันเดิมมันดำกว่าน้ำมันเครื่องที่เราเติมเข้าไปตอนแรกปุ๊บมันจะใสใช่ไหมเราเติมเข้าไปพอฝัดออกมามันก็จะดำกว่านิดนึงแต่อันเนี้ยคือดำจริงๆดำปีเลย ก็ชั่งใจกันเอาเองนะครับว่าจะใช้น้ำมันเครื่องตัวไหนที่ ที่อ่าไม่ใช่น้ำมันเครื่องอ่าฝัดอ่าฝัดกะเราจะใช้ตัวไหนฝัดเราอยากจะใช้ประเภทไหนจะใช้เป็นแบบผสม เป็นน้ำมันเครื่องหรือจะเป็น ฝัดแบบนี้เลยก็แล้วแต่นะฮะโอเค เจ้าของเจ้าของรถนะครับก็จะใช้น้ำมันเครื่องตัวเป็น Caltex Havoline นะฮะ เป็นกึ่งสังเคราะห์สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะ กองเราก็ใช้ของแท้นะฮะ เทียมแท้ๆเลย แท้จริงครับเทียมแท้ๆ ตอนนี้นะ เวลาผ่านไป เมื่อกี้เราบ่ายโมงสิบนาทีนะ อันนี้ บ่ายโมงแปดนาทีมันยังไม่หยุดหยดเลยอะเราก็จะรอให้มันหยุดหยดก่อนนะฮะ โอเคออกมาให้หมดนะลูกจ๋า แล้วก็ฝากบอกท่านที่อยากจะทำรถกับผมก็รีบๆมานะฮะเพราะว่าผมกำลังจะเลิกแล้ว ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นร้านโชห่วยไปแล้วนะครับนั่นคือ น้ำมันคือไอ้น้ำน้ำแล้วข้างในก็เป็นน้ำอัดลมแล้วก็จะเป็นขนมนะฮะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ คือทำรถมาตั้งนานแล้วก็ซ่อมก็แกะก็แกะเราก็จะเปลี่ยนวิถี เป็นร้านขายน้ำมันเครื่องแล้วเราก็พอเราลงน้ำมันเครื่องปุ๊บ โควิดมาครับเจ๊งครับ ตอนนี้ก็เป็นหนี้บานตะไทยเราก็เลยว่า เลิกดีกว่าไม่ใช่ทางของเรานะแล้วก็ เอานะ เราก็จะไปขายของเด็กนะฮะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาแบบสบายๆ ชีวิตเป็นเศร้า เดี๋ยวเจ้าหนี้ก็ รอหน่อยนะครับเดี๋ยวพยายามขายของหมดแล้วก็จะคืนตังค์ให้นะครับ ก็คงจะไม่เกินชาตินี้แหละครับ เรียบร้อยครับไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้โหเสียงดังฟังชัดมาแต่ไกล เราก็จะทำการปิดการนะครับเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป ก็ ก็คงจะลากันแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปผม คลิปหน้า จากดั้มพาไปกลิ้งบาร์มามาฟังดั้มบ่น เปลี่ยนชื่อดีกว่าจะบ่นหลังจากนี้ผมจะบ่นไปเรื่อยเปื่อยครับ อันนี้นะครับก็คือ ฟลัชชิ่งเมื่อกี้ที่เราใส่ๆเราเติมเข้าไปในรถนะครับนี่ครับ ฟรีเครื่องสิบนาทีถ่ายออกมาดำปื้ออย่างนี้เลย
พี่ดำ
โอเคจบงานนะครับ
ทำร่มด้านหน้าทำแบบโอน อ้าวมันคืออะไรครับ ปีนขึ้นได้ไหมปีนขึ้นได้ไหม
น้ำมันเครื่องน้ำมันฟลัชชิ่งนะฮะ เราเติมไปเมื่อกี้
อืม
เป็นไงฟรีเครื่องสิบห้านาทีจากใสๆที่เรา